สวัสดีครับ อยู่พวกเราทีมงานช่างธง Laksi นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ อยู่กับปั้มรถขุด DOOSAN นะครับ ดี เอ็กซ์ สองร้อย ดอสั้น รถนอกมันต้องดอสั้นนะเดี๋ยวเจอกับพระเอกเราดอสั้นนะครับ DOOSAN อืม นี่ก็เป็นปั๊มที่ลูกค้ารื้อมาแล้วเนาะ รื้อมาแล้ว เราก็ สิ่งที่เราทำก็คือขัดบล็อกนี่แหละ พนักงานเราแพ็คไปแล้ว ขัดบล็อกขัดเพจวาล์วแล้วก็ เปเอียงตัวนี้เนาะหน้าหลัง เปลี่ยนชาร์ปใหม่แค่นั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนช่างเนาะเพราะว่า ลูกค้าทำเองแล้วสำหรับปั๊มนี้ก็อยู่กับเรามาแล้ว จะเป็นอาทิตย์แล้ว เพราะเราเล่นตัวนะครับ งานที่เขาทำแล้วไม่ผ่าน เราก็ไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่ได้เก่งนะครับ เราก็เลยลีลานิดนึงเนาะ เพราะว่าอยากให้อยู่กับเรานานๆเพื่อศึกษานะครับ อยู่กับเรามาเป็นอาทิตย์แล้วแหละ สิ่งที่เราเห็นแล้วที่ว่ามันไม่ได้เนาะก็คือ บล็อกกับเพจวาล์วที่เขาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่มาแล้วกิ๊บกิ๊บเลย แต่ว่าเปลี่ยนใหม่แล้วมันก็ไม่แรงนะก็เลยบอกเขาว่าให้เปลี่ยนช่าง ตอนนี้ก็เลยจะเจอกับ พระเอกของเรานะครับพระเอกดอสั้นของเราที่ก็จะประกอบแล้วก็จะขึ้นเครื่อง test ให้เลย เราก็เพิ่งได้ทำลูกแรกเนาะสำหรับ DOOSAN เนาะ มันก็ทำได้ทุกรุ่นนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถตัก แต่ว่า ลูกค้าไม่ค่อยมาหาเรา เพราะว่าเราบอกว่าเคยทำไหมอย่างฮิไดชิเนี่ย ลูกค้าถามว่าเคยทำไหมก็บอกตรงๆเลยว่า เคยทำอยู่แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายลงเนาะเคยทำอยู่เมื่อสมัยสองสามปีที่แล้ว มันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละครับปั๊ม แต่ว่าเราไม่ค่อยออกสื่อเนาะเราจะออกสื่อไปทางโคมัสุที่เขาไม่ค่อยเก่ง เราก็เลยอยากจะโชว์พลังซะหน่อย แต่ถ้าเป็น เค สาม วี เงี้ยใครก็ทำได้เนาะแต่ทำแล้วมันจะแรงหรือเปล่าปั๊มลูกนี้เขาก็ทำได้ <laughs> เขาได้ทำมาแล้ว แต่ว่าเราว่ามันชูเพจมันไม่ได้เนาะมันก็เลยไม่แรงเนาะเขาบอกแรงดันไม่ถึงสองร้อยด้วยซ้ำนะครับร้อยกว่าๆเขาก็เลยเขาก็เลยเหนื่อยแล้ว เจ้าของรถบอกเหนื่อยแล้ว ยกขึ้นยกลงเนาะก็เลยอยากจะลอง ลองวิชา ช่างธง Laksi ดูซิว่า ขี้โม้หรือเปล่าครับ <laughs> ตอนนี้ โม้หรือเปล่าทีนี้เราก็ยังไม่มั่นใจนะ ก็บอกเฮียกันแล้วว่า ผมก็ไม่รู้ครับไม่มั่นใจอ้าว <laughs> เออของก็ใหม่หมด มีอย่างเดียวคือเปลี่ยนช่างใหม่นะครับ เราก็บอกว่าเปลี่ยนช่างเถอะว่างั้นโอเคครับเดี๋ยวเรามารอดูเนาะว่า มันจะเป็นยังไงเพราะว่าอุปกรณ์มันไม่มีอะไรเลยโอลิงมันก็มีแค่สองเส้นเนาะโอลิงเขาก็ใหม่นะครับเขาเบิกใหม่หมดแล้วเนาะเราก็แค่มาขัดหน้าบล็อกอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกทีนะตอนตอนที่เราขึ้นเครื่อง test นะครับ เพราะว่าขั้นตอนการประกอบเราจะไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า เราไม่เคยประกอบ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะสอนมั่วนะ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปั๊มรถขุด DOOSAN นะครับเราก็จะทำการ test เนาะสำหรับปั๊มนี้ก็อยู่กับเรามา ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเพราะว่า ลูกค้าต้องการขึ้นเครื่อง test เนาะ เราก็ เน้นแบบ เนียนนะครับเพราะว่าลูกค้าทำมาแล้วเนาะทำเองมาแล้ว แรงดันขึ้นที่ร้อยกว่า เราก็จะ test สอง pot ที่ สามร้อยห้าสิบบาร์ไปเลยถ้ามันถึงนะถ้าไม่ถึงก็ลดได้อยู่สักสามร้อยไป
แต่ตอนนี้มึงภาวนาให้ติดเครื่องได้ก่อน
แต่ตอนนี้ภาวนาให้มันติดเครื่องได้ก่อนเนาะไม่รู้ว่าจะติดเครื่องได้หรือเปล่าไอ้ตัวเล็กเราก็ จะ test ไปที่เท่าไหร่ลูกพี่สี่สิบ
เราลองดูดูรีฟเขาแหละเราจะอัดรีฟเขาพี่เขาดู
อืมแต่เขาตั้งมาแล้วเนาะรีบเขาตั้งมาแล้วเราก็จะ test ไปที่สี่สิบ สี่สิบห้าประมาณนี้
สี่ห้าประมาณนี้
ทีนี้มันไม่เหมือน เค สาม วี ด้วยเราไม่สามารถสั่งเอียงกลับได้ ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดคือจบข่าวแค่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องกล่าวคำลากันเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องเราเป็นเครื่องแต่งนะครับแต่งไปแต่งมาแต่งจนสตาร์ทไม่ติดนะตอนนี้
แต่จะได้ซื้อใหม่นะ
จนแต่งจนจะได้ซื้อใหม่นะ <laughs> เราก็เลยยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะติดหรือเปล่าเนาะเราก็ภาวนาให้มันติดนั่นแหละ ภาวนาจะอั้นเนาะลูกค้า อยากได้อยากเห็นนะครับอยากเห็นว่าแรงดันมันขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าไปใส่รถแล้ว มันตั้งแรงดันไม่ขึ้นเนาะแล้วก็เสียเวลายกขึ้นยกลงเสียน้ำมันไฮดรอลิกเปลืองเสียเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เลยต้องรอเราเนาะ รอรอตอนนี้รอสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับรอพนักงานเรา กำลังกำลังเร่งอยู่กำลังมั่วอยู่ตอนนี้ บรรลัยการช่าง ผมต้องเดี๋ยวก็ต้องคัดไปใส่หมวกกันน็อกก่อนนะครับหลังๆนี้รู้สึกว่าระเบิดบ่อยเหลือเกิน ชักเริ่มไม่ไว้ใจกันแล้ว ระเบิดบ่อยเหลือเกินตอนนี้ไม่รู้ใครวางยากันไว้ ทุกอย่างพร้อม หลบได้หลบ
เราเราต้องตั้งตั้ง
หลีกได้หลีกครับ
ตั้ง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 ให้
สตาร์ทติดบ่ล่ะ
ตั้งขึ้น
เอาเลย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็จะขึ้น ตัวนี้มันตัดวิธีกันมันอัดขึ้นแบบตัวนี้
เอาออกแน่นอน
ไม่ไม่เราเลย เป็นตัวเราจับคันเร่งเราจะปั๊มจับคันเร่ง
เอา สตาร์ทติดเลย แต่จะอัดโหลดได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ ได้นะ ไอ้กล้องได้ โอเคโอเค ได้
ค่ายมันสักค่ายเมนหนึ่งผู้บริเหตุค่ายเมนเขาเป็นว่า
บริเหตุจังเลย ตอนนี้ปั๊มชาร์จตั้งไว้ที่ประมาณร้อยกว่า
เราต้องคลายก่อนนะมัน
<laughs> ปั๊มชาร์จลูกค้าตั้งไว้ประมาณร้อยกว่าสงสัยทำมาทีสวิง <laughs>
นี่เราจะปรับวาล์วลงได้ป่ะไม่รู้เนี่ยต้องเราต้อง mark ไว้นะเนี่ย
ตอนนี้เครื่องโหลดแล้วนะผมว่าน่าจะไปไม่รอดหรอกเพราะว่าน่าจะอั้นได้ประมาณร้อย
เครื่องลง อืม
เครื่องนั้น โหลดแล้ว
อืม
เอาแค่อั้นปั๊มชาร์จก็เครื่องโหลดแล้ว ควรออกตูดแล้วตอนนี้ ว่าเราก็ไป
คลายยังสิ อ่ะลองลองดูเถอะ มันก็ตั้งไว้ซะเยอะเลย จริงมันจะน่าจะสี่สิบห้า
ปั๊มชาร์จต้องตั้งไว้สักสี่สิบสี่สิบห้าเนาะ
อ่าห้า เดี๋ยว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 มาลองใหม่ก่อนสิ เดี๋ยวคุณ ต่อสายคุณเดินเดินเอาสายสีฟ้าไปเข้าไป ที่ regulator
ตอนนี้เครื่องโหลดแล้วสตาร์ทสตาร์ทติดนะครับแต่อั้นโหลดไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราก็ จะแก้ไขปัญหาด้วยการ มั่วก่อนนะครับ มั่วก่อนเนาะตอนนี้มันอั้นไม่ได้เนาะมันอั้นไม่ได้เพราะว่า
กูหนึ่ง เพราะกูหนึ่งแล้วผมมันยิงเข้าใส่กัน
อั้นแล้วมัน
ยิงแค่ตัวเดียว
มันจะดับเครื่องมันจะดับเนาะตอนนี้
ปั๊มมันเอียง
พร้อมที่จะจูดอีกครั้งแล้ว
นะ วัน
พร้อมตัว หักเหมือนเดิมเลย นัดที่เรา ไปปรับการตั้งโอ้โหดิ ไม่รู้ดิปรับการ
ดับเลยดับเลยเอาเอาที่ไหนน้องลูกอันนี้ลูกหลังกันบ่
อืม
อันนั้นลูกหลังนี่เจ้าเจ้าเจ้าปรับไหมเจ้าสิจะค่ายค่ายออกก่อนเลยค่ายค่ายเจ้าเจ้าจะมาร์กไว้เท่าไหร่ อันนี้มาแต้มสีไว้ป่ะ
เดี๋ยวเราก็
เว้ยเนี่ย
จะคัดอีกรอบครับเพื่อทำการ
นี่
สร้างความบรรลัยก่อนตอนนี้โหลดเครื่องดับไปแล้วตอนหลังโหลดดับที่สามร้อยบาร์
นี่นี่อ่าจะ แต่ตัวนี้ตัวตัวหลังโฟน้อยกว่าเยอะนะ
โฟน้อยโหลดดับที่สามร้อยบาร์เนาะ
เพราะว่าเขาตั้งมาไม่เท่ากันอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนหน้านี้ไม่ถึงสองร้อยเลยเครื่องจะดับแล้ว
ตอนนี้ยี่สิบหก
นี่เราก็จะมั่วเนาะมันเป็นน็อตแต่งนะช่างมิตร
เอามาแต่งมา
ตอนหลังเป็นนัดแต่ง
สี่เกียร์ก็
ตอนหลังเป็นน็อตแต่ง <laughs> ตอนหน้ามันเป็นน็อตแท้นะ เอาโอเคแล้ว
ได้อีกได้อีกนะ เจ้าเวไอ้ค่ายนี่ออกกัน
ตอนนี้เครื่องไม่โหลดแล้ว
ค่ายตัวนี้ นี่ตัวนี้เขาเขาค่อยๆคลายออกมาเยอะนะนะ
เพราะเรามั่วไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการจูดอีกทีเนาะแต่เราจะคัดคัดไปก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาที่นี้อ่ะ
แหวนแหวนแหวน
ลูกค้าจะรู้จะรู้เทคนิคการมั่วของเราเนาะ
เอาทั้งแหวน
เราจะคัดไปก่อน เราก็ เราก็พร้อมจูดอีกครั้งนะครับทีนี้เอาจริงเอาจังแล้วแต่ผมว่าปั๊มช้ามันสั่นไปสั่นมานะพี่มันเป็นยังไง
น้ำชัดมันลง
ปั๊มช้ามันเดี๋ยว
จริงแล้วถ้า
มันลงไปแล้ว
ตั้งไม่ลงลง ชาร์จไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองถอดเบา เลย ตอนนี้ก่อนก่อนเราจะลองเรา ถอดตัวนี้นะไม่ใช่ตัวนี้
ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับสำหรับการ
เราไม่ใช่เอาออกตัวนี้
test เนาะ สำหรับงบประมาณเราบอกได้ไหมพี่นี่ แต่ว่าเราทำก็คือขัดบล็อกขัดเพจวาล์วเนาะ แล้วก็ประกอบไปใหม่แค่นั้นนะครับแล้วก็ขึ้นเครื่อง test นะครับ สำหรับเจ้ารถขุด DOOSAN DX สองร้อย เขามาจากไหนไม่มีใครรู้ ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานช่างธง Laksi นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจซ่อมปั๊มซ่อมตัวเดินนะครับหรือว่าจะเป็นมอเตอร์สวิงนะครับโทรติดต่อสอบถามทีมงานช่างธง Laksi ได้เลยครับที่ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า เก้า เก้านะครับสวัสดีครับ